เดินมาเลยค่ะ ข้างขวาเนาะ
ครับผม
อ่อนแรงเดินกลับให้หน่อยค่ะ
ไม่ต้องรีบนะครับ
ค่อยๆเดินนะเดินปกติอะค่ะค่อยๆเดิน โอเคอ่ะไม่ไหวแล้วเนาะโอเคโอเคพอแล้วค่ะ อ่ะเดินมาเลยค่ะ โอเคเดินกลับให้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาการ
ไม่ตึงไม่อะไรยังไม่ตึงไม่ไกลเกินอ่ะเดิน
ไม่ตึงไม่ปวด
ครับผม
เดินได้โอเคขึ้น
ครับผม
โอเคก็คือนวดไปครั้งที่แล้วก็ดีขึ้นเลยนะคะ
ครับผม
โอเคอ่ะ